ดีเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนทุกๆท่านนะครับมาชมการรีวิว รถแห่กระบะมินิบัสนะครับถุงทองมิวสิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะขับไปส่งที่ร้านเครื่องเสียงนะครับ ลูกค้าจ้างให้ขับไปส่งที่ร้านเครื่องเสียงที่จังหวัดชัยภูมินะครับ รถแห่ถุงทองคันนี้ใช้สีน้ำเงินมุกนะครับสีน้ำเงินมุก ออกแบบลายข้างใหม่หมดนะครับแล้วก็เพิ่มล้อเป็นรถ หกล้อนะครับ ไม่มีระบบถุงลมนะครับต้องไปเสริมแหนบอีกครั้งหลังจากเอาตู้ขึ้นไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเสริมแหนบไปอ่ะนะมันจะถึงพื้นนะครับ ก็เลยเสริมไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอารถนะครับ ไปขึ้นตู้ก่อนนะครับ ถึงก็จะรู้ว่าน้ำหนักของตู้มันเท่าไหร่แล้วก็ถึงจะเสริมแหนบนะครับ แต่ถ้าเราเสริมไปก่อนในหน้ามันจะทิ่มพื้นท้ายมันจะโดขึ้นมานะครับ นี่คือรถแห่ถุงทองเดี๋ยวผมจะพาออกไปข้างนอกนะครับส่วน สองคันนี้รถแห่วัชรินนะครับกับรถแห่คันโน้นชื่ออะไรนะ มิกมิวสิกนะครับ วัชรินตัวนี้ก็ ทำระบบไฟ กับระบบช่วงล่างอยู่นะครับ เมื่อวานออกไปคันนึงแหละนะครับ ชาอิสระนะครับอันนี้ก็ ทำระบบช่วงล่างอยู่นะครับถุงลมเดินแป๊บเบรก นะครับแล้วก็ ทำระบบไฟอยู่นะครับ ระบบไฟเราก็จะทำเป็นม้วนๆนี้ครับแล้วก็ไปเดินตามรถนะครับ ส่วนคันนี้ มิกมิวสิกก็ทำภายในแล้วก็ ไล่เก็บงานอยู่นะครับ ของมิกมิวสิกนะครับก็ทำระบบไฟก็ไฟก็เดิน เดินไปแล้วครับแล้วก็เก็บภายในนะครับแล้วก็ มีระบบ หมุนต่างๆนะครับสายไฟกำลังเดินอยู่นะครับของมิกมิวสิกนะครับคาดว่า จะส่งให้ได้ภายในอาทิตย์นี้นะครับก็ คันนี้กับคันนี้นะครับผมจะส่งภายในอาทิตย์นี้นะครับ มิกมิวสิกแต่ก็ยังไม่รับปากก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าติดขัดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ มิกมิวสิกก็มีระบบไฮดรอลิกด้วยนะครับก็จะช้าตรงระบบไฮดรอลิกนะครับ ส่วนคันนี้ไม่มีระบบไฮดรอลิกครับก็ ตัวนี้ก็เดินแป๊บเบรกเสร็จก็น่าจะเสร็จนะคันนี้ผมว่าสักสองสามวันก็น่าจะได้อ๋อมันมีเพดานยังไม่ได้ทำนะครับกำลังขึ้นอยู่แล้วก็บันไดยังไม่ได้เก็บนะครับ ส่วนมิกมิวสิกนี่ภายในเสร็จหมดแล้วนะครับ ภายในเป็นมิกกี้เมาส์เสร็จหมดแล้วนะครับก็นี่แต่อันนี้ก็จะเสียเวลาตรงทำระบบไฮดรอลิกนะครับเดินท่อแป๊บเดินระบบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่คันนี้ต่อนะครับ ไปไปไหน อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาคันนี้ออกไปด้านนอกนะครับ เร่งให้หน่อยนะครับเร่งทุกคันแล้วครับเร่งไม่ได้หลับได้นอนเลยครับตอนนี้นะครับเร่งให้ทุกคันอยู่แล้วครับก็เร่งมาเร่งก็ดูปริมาณคนนะครับที่เขาทำอยู่นะครับแต่ว่ารถไม่มีความละเอียดนะครับ โดยเฉพาะระบบไฮดรอลิกนะครับค่อนข้างอันตรายนะครับ เร่งได้ประมาณหนึ่งนะครับต้องผ่านการทดสอบต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างนะครับ อันนี้เราก็จะเอารถคันนี้ออกไปข้างนอกนะครับ แต่ก็คือเหมือนที่บอกครับส่งไม่เกินสิบห้านะครับทั้งทั้งสองชุดนี้ทั้งหมดนะครับยกเว้นคันนี้นะครับคันนี้ช่างเพชรยังไม่เข้าเลยนะครับ คันนี้นะครับคันสีขาวนะครับนัดวันที่สองก็ยังไม่เข้ามานะครับ ถ้า บางอย่างมันขึ้นอยู่หลายปัจจัยครับเอารถ ออกนะครับมันมีอยู่หลายปัจจัยนะครับไม่ใช่ว่าทางอู่จะทำได้อย่างเดียวนะครับมันก็มีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมคิดว่าที่ผมพร้อมที่สุดนะครับ ช่างในทุกๆด้านนะครับ อันนี้ครับเราจะพาออกไปด้านนอกนะครับ นี่รถแห่ปีชาครับรถแห่ปีชานะครับอ่าดูดูกันสักหน่อยครับ มีความคืบหน้าทุกคันนะครับ สวยมากขอบคุณครับ ผมเร่งให้นะครับมิกมิวสิกผมเร่งให้อยู่นะครับตอนนี้ก็ อ่า เร่งทำให้ในหลายๆจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปด้านนอกนะครับ ความสูงเท่ารถสองชั้นเลยนะครับลองดูนะครับ แต่ body รถสองชั้นนี่รวมสองล้านนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะด้านนอกมันมีน้ำ เราไปถ่ายหน้าอู่เลยดีกว่าครับ นี่เราอยู่ที่ เอ็ม บี สอง นะครับ อยู่ที่ เอ็ม บี สอง นะครับ เอ่อบอลบอลบอล ระวังชุดนี้หน่อยเดี๋ยวก็เลี้ยวมา เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับ ช่างก่อสร้างหายหมดเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเทปูนหมดนะครับเทปูนเป็นออฟฟิศแล้วก็ทยอยทำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องถ่ายบริเวณนี้ดีกว่าครับ มันจะแห้งๆหน่อยนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมาก ส่งออกแล้วเลยครับจะ ครับผม ก็กันนี้ก็เร่งครับเพราะว่าต้องทำให้เสร็จภายในวันที่สิบห้านี่เหนื่อยคือจึงพอเลยนะครับรถแห่ซุ้มเมืองกาญนะครับรถเวทีซุ้มเมืองกาญ มนตรงนี้ดีกว่าไหมแห้งๆหน่อย อ่ารีโมทอะไรมันรีโมท มาที่แห้งๆ อ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายทำคลิปให้ลูกค้าด้วยนะครับ
ตาลเห็นรีโมทกดเวทีไหม อะไรนะคะ
นี่ครับรับรองครับ
รีโมทกด
แบบไม่เหมือนกันเลยครับแต่ละคันนะครับออกแบบใหม่ให้หมดทุกคันนะครับไม่มีซ้ำนะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มามาทางซ้ายหน่อยได้ไหม ไม่เอาในน้ำเอาตรงนี้ไป ติดน้ำผมว่าตรงนี้หน่อยไหมตรงกลางเลยเนี่ย อ่าตรงกลางนี่เลย อ่าเอาครับกำลังขยับขยายนะครับ สวัสดีครับคุณวิทูลสวัสดีครับสวยครับ นึกว่ารถบัสครับก็ทำเลียนแบบรถบัสเลยรถบัสเลยครับอ่า มนมนเดี๋ยววนก่อนเลยหนึ่งรอบ เก็บเก็บคลิปก่อนคือจะทำคลิปโปรโมทให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ไปโปรโมทใน TikTok กับ เอ่อ YouTube แล้วก็ทุกช่องทางครับรถที่ทำเสร็จออกไปนะครับ เดี๋ยวมนถ่ายก่อน หนึ่งพันแปดสิบ นะ ก็คือคันนี้ครับด้านหน้าก็ด้านบนผมก็ถ้าลูกค้าไม่สั่งเปลี่ยนแบบผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ครับรถแห่เชียงรายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็ใช้เครื่องซีกัดนะครับ กัดเป็นเนี่ยครับชื่อเป็น All New D-Max นะครับ ด้านหน้าก็ แล้วแต่วันนั้นนะครับวันแล้วแต่วันไหนๆนะครับที่ ที่อยู่อารมณ์ไหนนะครับ ถ้าอารมณ์ smooth smooth ก็รถก็จะออกมาแปลกๆนะฮะ ทำประมาณเท่าไหร่ตีว่าสามแสนนะครับตีว่าสามแสนนะครับ ความสูงเท่ารถอ่าสองชั้นเลยนะครับ ตั้งแต่หัวยันท้ายคันนี้ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ ถุงทองมิวสิกนะฮะ อ่า มน มนถ่ายหมุนก่อนครับเดี๋ยวจะเปิดแล้ว ส่วนด้านท้ายก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังครับเดี๋ยวจะกำลังเก็บ ถ้ามนเก็บเสร็จพี่จะได้อธิบายเปิดฝาไงครับ ก็คันนี้ก็ เป็นเวทีสไลด์นะครับ พอมันเป็นเวทีสไลด์นะครับมันก็ ฝาบนนะครับมันจะเป็นฝาใหญ่ พอเป็นฝาใหญ่ปุ๊บมันต้องใช้ไฮดรอลิกครับบังคับใช้ไฮดรอลิกเลยนะครับถ้าเป็นเวทีสไลด์แต่ถ้าเป็นเวทีพับบนพับล่างอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวทีเพราะมันมันไม่จำเป็นต้องใช้กระบอกไฮดรอลิกนะครับ อ่า คันนี้เท่าไหร่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับผม อ่า เปิดไฟข้างในให้หน่อย อ่าเปิดไฟข้างในเพดาน นะครับ คันนี้ทำอะไรได้บ้างคันนี้ฟังก์ชัน ไปอยู่คนเดียวไป อยู่คนเดียวเรียกบอลมาช่วยเปิดไปด้วย ครับด้านหน้าก็จะเปิดแห่ได้นะครับ เดี๋ยวเราผมพาไปดูไฟภายในก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟบันไดนี่เก็บงานให้ละเอียดเลยนะครับ คุ้มราคาหรือไม่ก็ ก็มาต้องมาดูกันนะครับแล้วก็ ตู้ไฟนะครับไฮดรอลิกอยู่นี่นะครับข้างในมีฟิวให้เรียบร้อยนะครับสวิตช์อยู่นี่นะครับ อันนี้เพดานนะครับเพดานอ่าเพดานก็จะ สวยงามครับ นี่เพดานนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งให้ดูอีกนะครับ ก็ระบบไฮดรอลิกนะครับนี่ครับ ลายนี้ก็แจ่มสมัยเดิมขอบคุณครับที่สมัยรถพี่ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นช่วงล่างไปแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ ไปไหนละ เดี๋ยวจะเปิด ด้านหน้าก่อน อ่ามวนมวนระหว่างเขาเปิดมาถ่ายคลิปด้านหน้าด้วย นี่คือถ่ายรูปยังยัง ถ่ายด้านหน้าไปยัง ไปคุณจะไหวไหม อ่ะ ด้านหน้าก็เปิดนะครับเปิดเสียงกลางได้ปกติครับอันนี้คือระบบแมนนวลนะครับ อ่าระบบแมนนวลก็จะมีโช้ค นะครับ เอ๊ะทำไมเป็นสีดำเหรอหรือว่าเป็นในนั้น โอ้โหพ่นสีโดน อ่า อ่าเก่งเก่งเก่งเอาคนมามาดูนี่เลยครับมาดูที่โช้คหน่อยไปพ่นสีโดนโช้ค ขอดูแต่สิบสองล้อหน่อยยังดูไม่ได้ครับผมยังให้ดูไม่ได้ครับ แล้วก็ ด้าน ด้านซ้ายนะครับก็เปิดได้เหมือนเดิมครับ ประตูเปิดได้ นะครับด้านซ้ายก็เปิดได้หมดนะครับ อ่าเปิดได้หมดนะครับอันนี้ก็คือความละเอียดนะครับ เออเอาคนมาช่วยปลายหน่อยได้ไหม แล้วก็ปลายปลายลงมาเปิดเลย
บ้านเอาขอหนึ่งคนมาช่วยไปหน่อย
ครับก็เปิดประตูได้นะครับ ประตู เมื่อวานส่งไปคันนะครับ วันนี้ก็ส่งอีกคันนะครับ อ่า ไปเปิดเลยซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อเปิดสวิตช์ได้นะครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์ได้หมดนะครับ แต่มึงก็ถ่ายรูปตอนเปิดแล้วก็วนหนึ่งครั้ง อ่าอ่ะตู้เลยครับ ตู้ตู้ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีสลักอะไรนะครับ ก็เป็นกรเปิดบ้าน เป็นกรเปิดบ้านปกตินะครับ อ่าเปิดเลย ครับสิบล้อครับพี่สมัยครับ จะจัดให้เลยพี่ ตู้ก็เปิดแมนนวลปกตินะครับ อ่าโอเคแล้วก็ จะมีเท้าช้างนะครับ มีเท้าช้างที่หมุนมือนะครับ แล้วก็ทำไมถึงมีไฮดรอลิกครับเพราะว่าเรามีไฮดรอลิกเปิดฝาหนึ่งจุดนะครับ ก็ อันนี้แนะนำนะครับรถทุกคันให้ใส่แบตเตอรี่เพิ่มหนึ่งลูกนะครับ ทำไมถึงต้องใส่เพราะว่ารถกระบะนะครับมันจะมีไฟแค่สองดวงไฟเบรกสองดวงนะครับไฟหรี่สองดวง แต่พอมันกลายเป็นรถแห่เนี่ยครับเนี่ยครับ ไฟเบรกไฟหรี่เพียบไปหมดนะครับไฟหลังคานะครับไฟมันก็ จะไม่พอนะครับ อ่านะครับได้จะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับอันนี้ก็คือ แล้วก็จากแป๊บเนี่ยครับเนี่ยครับเดินแป๊บเนี่ยครับ แป๊บเดินแบบมืออาชีพให้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วก็ความแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากนะครับ เหล็กรางนะครับอ่าห้านิ้วนะครับแล้วก็รีดมาเหลือสามนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบไฟนะครับไม่ได้ต่อตรงนะครับ ระบบไฟผมไม่ได้ต่อตรงนะผมผ่านรีเลย์นะครับผ่านรีเลย์นะครับเนื่องจาก ไฟอะครับไฟท้ายมันน้อยนะครับแต่พอมีไฟเยอะๆเราจะดึงไฟมาหนึ่งเส้นเลยนะครับประมาณหกมิลมาที่ท้ายนะครับ แล้วก็มาจ่ายไฟท้ายต่างหากโดยใช้รีเลย์จะเป็นตัวยิงอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือด้านท้ายนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เปิดได้ทุกจุดนะครับ อ่ะเปิดได้ทุกจุดเหมือนกันนะครับ เอาตัวเล็กมาเปิดตัวเล็กมาเปิด มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่จะทำงานละเอียดแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็เวทีก็ดึงออกมานะครับเวทีสไลด์ดึงออกมานะครับ ก็ตั้งตั้งขาเวทีนะครับ ขาเวทีก็มีโชค อ่าจะดึงแบบแข็งๆหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ ตั้งขาออกมานะครับหมุนตั้งขาได้นะครับ อ่าขารุ่นเก่านะครับอาจจะ มีปัญหานะครับผมก็รับฟังปัญหาจากลูกค้ามานะครับแล้วก็มา ดีไซน์เป็นตัวใหม่นะครับ รับทุกปัญหาอันนี้ไม่ต้องลงก็ได้ ลงข้างดูดูข้างเดียว นะครับ อ่าเมื่อก่อนเป็นขาเดียวนะมันก็แบบ ไม่ดูไม่ค่อยแข็งแรงอะครับก็เลยทำแบบนี้มาก็แข็งแรงขึ้นมานะครับ แล้วก็ในฝาใหญ่ก็เปิดฝาใหญ่ได้ในฝาใหญ่ก็สามารถเปิดฝาเล็กได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับเพราะแต่เวลาเปิดจริงต้องปิดฝา คือในขณะแห่ก็สามารถเปิดฝาเล็กได้อีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเคนะครับบานนี้ก็เปิดได้ทำไมถึงช้าครับเพราะว่ามันมีลูกเล่นแบบนี้ครับเยอะมากนะครับ ทำไมถึงช้าแต่ แล้วก็พอเปิดเสร็จแล้วครับก็มีเก็บภายในอีกนะครับเก็บข้างใน ถามผมว่าทำไมถึงช้าก็เพราะว่าเราทำงานละเอียดนะครับแต่ช้าของผมนะครับ รถผมก็ออกทุกอาทิตย์นะครับ ที่นี้สี่ห้าคันเลยนะครับอ่านี่ครับนี่ครับดูดูนะครับ แล้วก็บอลบอล อ่า ปิดฝานี่เดี๋ยวจะเปิดฝาใหญ่รีโมทฝาใหญ่ก็เป็นรีโมทนะครับ นี่เราทำตามสัญญาให้กับลูกค้าครับสัญญาไว้ว่ายังไงทำตามสัญญาทุกอย่างนะครับตามตัวหนังสือนะฮะ อ่ะ ไป อันนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากรีโมทมันเป็นจุดเดียวนะครับ รีโมทเป็นจุดเดียวผมเลยไม่ได้ใช้รีโมทใหญ่นะครับก็ใช้รีโมทแค่นี้ครับ อันเล็กๆแทนนะครับแต่ถ้ามีรีโมทมีเกินสองปุ่มนะครับเราจะใช้รีโมทอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่เราใช้รีโมทธรรมดาคือกุญแจธรรมดานะครับ ฮะอ่ะปลายเปิดมา เปิดเปิดกรยังมีกรด้วย อ่าเหมือนเดิมนะครับเวลาไฮดรอลิกทำงานต้องมีเสียงนะครับ เพื่อให้คนรอบข้างรู้ว่าระบบไฮดรอลิกกำลังทำงานนะครับ ผมไม่รีบกับปีหน้ากลางปีเสร็จอยู่แล้วพี่ เอาเนียนๆครับพี่ เดี๋ยวมีทีเด็ดอะไรให้ดูของพี่นะครับพี่สมัยนะครับ พี่สมัยนี่คือทำไปแล้วหนึ่งคันนะครับรถออกไปปุ๊บแกก็ไปเอาคันใหม่มาอีกคันมาใส่รอไว้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ นี่ครับเพดานสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะวนรอบรถให้ดูหนึ่งครั้งแล้วก็เดี๋ยวมน ถ่ายวิดีโอด้วยนะ อันนี้ครับเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ารถแห่ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ไม่ว่าคันไหนครับคุณภาพเท่ากันหมดครับ จะเล็กจะใหญ่ครับผมทำเหมือนกันทุกอย่างนะฮะ งานค่อนข้างละเอียดนะครับงานละเอียดนะครับก็ รีบไม่ได้จริงๆครับ พยายามจะรีบแล้วนะครับ ก็แม้กระทั่งเดินไฟอะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับผมเดินไฟอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เข้าปลั๊กเข้ากระดูกงูนะครับ นี่ครับ เนี่ยนี่คือเดินไฟนะครับไม่ใช่ว่าเป็นรถแห่แล้วจะไม่ให้ความสำคัญกับรถบัสไม่ใช่นะครับให้หมดนะครับให้ความสำคัญเหมือนกันหมดนะครับ อ่าไฮดรอลิกเราก็ไม่ได้ก็เรียกว่าอะไรครับไม่ได้แบบอัดสายแล้วไปใส่เลยนะครับไม่ใช่นะครับมีการเดินแป๊บนะครับ เนี่ยครับแป๊บเดินเข้าไปโผล่ตามที่ต่างๆนะครับ มีการดัดแป๊บเดินแป๊บทั้งคันนะฮะ ดังนั้น งานค่อนข้างละเอียดครับแล้วก็มีการพ่นสี ให้ทั้งคันนะครับไม่ว่าไม้นะครับ หรือเหล็กนะครับพ่นให้หมดทั้งคันนะครับพ่นเก็บสีให้ใหม่หมดนะฮะ ไม่มีหมกนะครับตามซุ้มล้อต่างๆนะครับพ่นให้หมดเลยครับ พ่นให้หมดทุกชิ้นเท่าที่เราจะพ่นได้นะครับ พ่นกันสนิมให้หมดนะฮะ อันนี้ก็คือ รถแห่นะครับทรานส์ฟอร์เมอร์ถุงทอง นะครับ ถุงทองมิวสิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษเนี่ยน่าจะไปหลายคันนะครับ ไปมาหลายคันแล้วครับ โอเคนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับรถแห่รถบัสนะครับรถเฉพาะกิจ ทุกชนิดนะครับ สามารถ เข้ามาติดต่อพวกเราได้นะครับลองมาคุยดูกันก่อนครับ มงคลสาวอลังการสุดๆขอบขอบคุณครับอาจารย์มงคลนะครับท่านจะมาได้จะได้มาเจอผมนะครับ หนึ่งจะได้มาเจอผมไม่ใช่ว่าผมเป็นอะไรหรอกครับคือถ้ามาเจอผมแล้วผมก็จะออกแบบให้ท่านดูสดๆนะครับ ซึ่งลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เอารถเข้ามานะครับ จะต้องมานั่งคุยกับผมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วออกแบบกันสดๆในหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะครับห้องโดยสารเท่าไหร่ย้ายไปย้ายมาบางทีครึ่งวันครับ เพราะว่าผมจะให้เวลาไม่รีบนะครับเอาไปเลยครับครึ่งวันสี่ชั่วโมงนะครับ เอาไว้ได้ตรงความต้องการให้ห้องเท่ากับความต้องการความสูงอะไรปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ แต่พอเราปรับเปลี่ยนจบแล้วเราขึ้นโครงสร้างแล้วเราก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่ามันมันมี เอ่อไฟหลังคาติดปะ ด้านหน้า ดีเหลือบเห็นไฟหลังคา มอน ไฟหลังคา ไฟหลีเปิดแล้วไหม เปิดยัง นี่ไฟหลังคาไม่ติดนะครับ อ่า ลองไล่เลยไล่เลยไล่ได้เลยไล่เลยผมก็ดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้รถเต็มนะครับก็ รู้จะก่อสร้างได้ก่อนปีใหม่หรือเปล่านะครับ ก็ทุกอย่างลงตัวมาแล้วครับก่อสร้างเพิ่มตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งโกดังนะครับ ประมาณ จอดได้ประมาณห้าสิบคันนะครับบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ตกลงกันหมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรั้วครับรั้วก็กำลังทำอยู่นะครับ อารีมิวสิกขึ้นโครงล่างแล้วนะครับผม ขึ้นโครงล่างตั้งระดับนะครับจริงๆอยากจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆเป็นแถวเดียวกันหมดนะครับว่า รอรถสีสักดา เพ้นเสร็จนะครับก็ จะย้ายอารีมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าจะได้ใกล้กันหมดเลยนะครับ ก็ดูขวัญใจพ่อหลวงขวัญใจพ่อหลวงนี่ยังตัดสินใจลายเพ้นไม่ได้เลยครับ นี่ก็ทำภายในไปพลางๆนะครับ ลายเพ้นเอ่อยังไม่ลงตัวนะครับเนื่องจาก มันไม่ค่อยสวยครับ ก็รอรอตัดสินใจกันอีกทีนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวงั้นครับผมก็จะขอจบการ รีวิวคันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คันหน้าครับอาทิตย์นี้อีกสองคันครับเดี๋ยวส่งอีกสองคันนะครับ ที่ได้ส่งให้ลูกค้าอีกสองท่านนะครับรอรับได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันนี่ ก่อนปีใหม่ไหมยังต้องลุ้นนะครับเพราะว่าช่างเพ้นยังไม่เข้าเลยนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรีวิวหน้านะครับกับบริษัท ModernBus บอดี้และผมป้อมโมเดิร์นบัสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ